โปรแกรมนะครับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นัดแรกไทยพบกับติมอร์นะครับ แข่งกี่โมงนะครับ แข่งวันไหนช่องไหนถ่ายนะครับ ไปเอาข้อมูลมาฝากครับ
I was busy thinking.
ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นัดแรกเนาะทีมชาติไทยนะครับ จะพบกับทีมชาติติมอร์เลสเต้นะครับ สำเนียงถูกไหม ถ้าผิดขออภัยนะครับ แข่งกี่โมงใช่ไหมครับ แข่งวันไหนนะครับ เราจะแข่งวันที่ แปด นะครับ แปด ธันวานะครับ เดี๋ยวผมเปิดปฏิทินให้ดูก่อน แปด ธันวาคือวันอาทิตย์นี้นะครับ วันที่ แปด ธันวา แล้วก็กี่โมงนะครับ กี่โมงนะครับ ยี่สิบ นาฬิกานะครับ น่ะดูตรงนี้ก็ได้เพื่อนๆ นี่ครับ ยี่สิบ นาฬิกานะครับ อ่า ส่วนช่องที่ถ่ายทอดสดนะครับ โอ้ มีหลายช่องเลยนะครับ มีไทยรัฐทีวีนะครับ สามสิบสอง มี เอ ไอ เอส Pay นะครับ ถ้าเป็น YouTube นะครับ มีช่อง บี จี Sport เพิ่มมาด้วยนะครับ จัดไปนะครับ บี จี Sport เพื่อนๆก็สามารถดูผ่านช่อง YouTube ได้นะครับ อ่ะ โอเค ทวนอีกครั้ง แข่งกี่โมงใช่ไหมครับ สองทุ่ม วันที่ แปด นะครับ ช่องที่ถ่ายไทยรัฐทีวี เอ ไอ เอส Pay แล้วก็ YouTube บี จี Sport นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข่าวข่าวกันหน่อยนะครับ เราแข่งกี่แมตช์ใช่ไหม เราแข่ง สี่ แมตช์นะครับ เจอติมอร์ แมตช์แรกเนาะ แมตช์ที่สองเจอมาเลนะครับ วันที่ สิบสี่ นะครับ สองทุ่มเหมือนกัน แล้วก็เจอกับสิงคโปร์ครับ ไปเยือนเขานะครับ ไปเยือนเขาวันที่ สิบเจ็ด แข่ง สิบเก้า สามสิบ นะครับ แล้วก็เจอคัมโบเดียนะครับ คัมโบเดีย วันที่ ยี่สิบ นะครับ คัมโบเดียหรือว่ากัมพูชานะครับ วันที่ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบ นาฬิกานะครับ สองทุ่มนะครับ อ่า ทีนี้มาดูข่าวข่าวกันหน่อย นี่ข่าวล่าสุดนะครับ ก็บินถึงเวียดนามแล้วครับ ซ้อมแล้วนะครับ เขาก็ถ่ายรูปกันมาแล้วนะครับ นี่ภาพซ้อมก็มีนะครับ แล้วก็อิชิอิก็ซ้อมแบบปิดนะครับ นักเตะไม่ควรไม่ครบนะครับ นักเตะคือไม่ครบเนี่ยคือเขาทยอยมาครับ ทุกคนไม่ได้มาพร้อมกันทยอยมาใครมาก่อนก็มาซ้อมก่อนนะครับ ทีเนี้ยการจัดตัวเนี่ยไม่รู้ยังไงครับ น่าจะเอาตัวที่ฟิตลงก่อน แล้วก็คนที่มาก่อนลงก่อนนะครับ ประมาณนั้น อ่าข่าวอื่นๆเพื่อนๆก็เข้าไปดูได้ที่ YouTube นะครับ หรือว่า Facebook ฟุตบอลไทยนะครับ ก็ search ก็จะเจอฟุตบอลไทยเลยนะครับ แล้วก็นี่ตารางอ่ะให้ดูตารางกันหน่อยนะครับ เราอยู่กลุ่ม A นะครับ มีกัมพูชานะครับ มาเลเซีย สิงคโปร์นะครับ ไทย แล้วก็ติมอร์นะครับ ส่วนกลุ่ม B นะครับ มีอินโด ลาว พม่า ฟิลิปปินส์ แล้วก็เวียดนามนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันทีละนัดละกันนะครับ ส่วน เสื้อบอลนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมแปะ ผลิตภัณฑ์ไว้ให้นะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬาของแท้นะเพื่อนๆก็ กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ในตะกร้าจะเป็นของ Shopee นะครับแต่ถ้าเป็นสินค้าอื่นๆที่ไม่ใช่แบรนด์ Shopee มันไม่มีตะกร้านะครับมันจะเป็นลิงก์แบบนี้เพื่อนๆก็กดเอานะครับ มี Lazada Asset Trade อย่างเช่นพวกสมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับขอสินเชื่อรถยนต์ออนไลน์สินเชื่อบ้านออนไลน์นะครับหรือว่าอุปกรณ์กีฬานะครับซื้อออนไลน์ซื้อ ไอ ที คอมพิวเตอร์มือถือออนไลน์ช้อปปิ้งห้างดัง Big C Lotus นะครับถ้าไม่อยากไปห้างก็ช้อปปิ้งผ่านลิงก์ผมได้เลยนะครับผมได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคครับไทยแลนด์ปูนปูน